เรื่องของโควิด-19 ครับ เกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการเป็นเรื่องใกล้เคียงกันเนาะนะครับเพราะว่าพอโควิด-19
ค่ะ
มาสวัสดิการต่างๆ ที่ผู้ที่ใช้แรงงานครับก็ลดลงนะครับรวมไปถึงมีเรื่องของมาตรการเยียวยานะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับทางสวัสดิการและกับคุ้มครองแรงงานจังหวัดครับเพิ่นมีการลงพื้นที่ไปสร้างความรับรู้ให้กับเจ้าของผู้ประกอบการนะครับและก็ให้ผู้ใช้แรงงานได้ฮู้นะครับได้เตรียมตัวกัน ที่ห้องไหมเงินโรงแรมเอ็มแกรนด์จังหวัดร้อยเอ็ดครับในที่นี้ก็มีนายทวีจงประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมาเปิดโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณ 2563 ซึ่งการจัดขึ้นโดยสำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่งจะจัดขึ้นมีหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน พนักงาน ลูกจ้าง ผู้ใช้แรงงาน และกับผู้ที่เกี่ยวข้องในสถานประกอบกิจการครับกะเข้าร่วมในเทอนีเพื่อที่จะมาฟังนะครับมาตรการต่างๆในเทอนี้เองนะครับทางนายสว่างวีรกิจบริการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นกะได้บอกได้กล่าวในที่ประชุมครับว่าการจัดโครงการเนเทอนีเพื่อเป็นการให้ความรู้แก่พนักงาน ลูกจ้าง ผู้ใช้แรงงาน และกับผู้ที่เกี่ยวข้องในสถานประกอบกิจการ ให้มีความรู้ความเข้าใจครับบ่ว่าจะเป็นด้านของกฎหมายแรงงาน
อืม
อันนี้ก็ต้องหูเด้เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะสำคัญอืม
กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะที่เกี่ยวข้องก็มีหยังแน่ล่ะ มีเรื่องของประกันสังคมต่างๆสมมติว่าตกงานแล้วต้องเฮ็ดจังไดต่อนะครับเพิ่นกระแจ้งในเทื่อนี้
อืม ค่ะ
ระเบียบวินัยต่างๆ สภาพการจ้างงาน สภาพการเฮ็ดงานต่างๆ เพื่อเป็นการเอาไปพัฒนาครับให้ผู้ใช้แรงงาน ให้ผู้ประกอบการนี่เพิ่นมีบอกวิธีการแบบดูแลตัวเองนะครับจากโควิด-19
อืม
พร้อมนะครับก็เป็นความรู้ใหม่ๆสอดคล้องกับ
ค่ะ
New Normal นะครับนอกจากมีลูกค้ามาเฮ็ด
ค่ะ
New Normal แล้วทางผู้ประกอบการพนักงานก็ต้อง New Normal นำนะครับก็มีการให้ข้อมูลต่างๆครับกับทั้งหมดทั้งมวลกับเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับนายจ้างและกับผู้ใช้แรงงาน เอาไปปรับใส่นะครับในส่วนของโควิด-19 นะครับจะได้ผ่านพ้นวิกฤตนะครับและก็ที่สำคัญช่วงนี้ก็ร้านอาหารต่างๆ ผู้ประกอบการก็เริ่มเปิดแล้วนะครับเนาะก็ต้องมีมาตรการเตรียมป้องกันกันเอาไว้นะครับเผยแผ่เพื่อให้กลุ่มประชาชนกลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการนี่ได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ